ซึ่งณวันนี้นะคะที่แม่หนูถ่ายคลิปรีวิวทุกคนฟังเนี่ยก็คือครบรอบ สาม อาทิตย์ ซึ่งหลังจากที่แม่หนูเนี่ยฉีดไปนะคะ ก็มีการถ่ายวิดีโอเนี่ยไปราวประมาณ สาม คลิปนั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ถามเข้ามากันเยอะมากจริงๆนะคะ ว่าเฮ้ยหน้าแม่หนูเนี่ยแบบยังบวมอยู่เลยแบบเป็นอะไรหรือเปล่านะคะหรือหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยชอบหน้าเก่ามากกว่า สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะมาตามสัญญาเลยนะคะ หลังจากที่ สาม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแม่หนูเนี่ยไปฉีดไขมันมา ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นนะคะ process ตั้งแต่เริ่มทำระหว่างทำแล้วก็หลังทำแต่ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพบรรยากาศนะคะ ว่าหลังทำเสร็จเป็นยังไง ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แม่หนูจะมารีวิวให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดการฉีดไขมันหน้าเด็กเนี่ยนิยมมากเลยนะคะ ในที่เกาหลีนะคะ ทุกคนแต่ระหว่างเนี้ยทุกคนก็รู้กันดีใช่ไหมว่าสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปฉีดแบบว่าที่เกาหลีเกาหลีเนี่ยคือฝันไปได้เลย ก็เลยทำการ search ข้อมูลนะคะว่าที่ไหนนะคะที่ฉีดเนี่ยแล้วแบบเฮ้ยดูดีดูสวยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแม่หนูก็ search มาหลายที่แหละจนมาเจอที่นี่นะคะนั่นก็คือที่ Medivine Clinic จริงๆแล้วทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแบบใครฉีดก็ได้คุณหมอท่านไหนฉีดก็ได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยแม่หนูมองว่าไม่จริงศัลยแพทย์เนี่ยต้องมีความชำนาญมากๆ มันไม่ใช่ว่าเออเอาเข็มฉีดเข้าไปแค่หน้าเราแล้วคือฉีดแล้วเสร็จแล้วจบ คือการฉีดไขมันเนี่ยมันต้องมีการออกแบบก่อน จะฉีดยังไง ฉีดตรงไหนเพื่อปรับให้รูปหน้าเราดีขึ้น ให้ไขมันเนี่ยมันติดมากที่สุดนะคะ แล้วก็ฉีดยังไงเนี่ยให้ไขมันเนี่ยมันดูสวย การฉีดไขมันเนี่ยเหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องโครงสร้างของหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตาลึกตาโบตาปรือร่องแก้มขมับตอบหน้าผากแบนนู่นนี่นั่น ข้อที่สองนะคะก็จะช่วยนะคะในเรื่องของการปรับรูปหน้านั่นเอง รูปหน้าของแม่หนูเนี่ยพื้นฐานแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่มีหน้าผากเนี่ยค่อนข้างแบนมาก แต่พอหลังฉีดแล้วทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะ ว่ารูปหน้าของเราเนี่ยจะดูมีมิติมากขึ้น ก็คือหน้าผากของเราจะมีความโค้งมนมากขึ้น ข้อที่สามนะคะของการฉีดไขมันเป็นการเพิ่มคุณภาพให้แก่ผิวหนังของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะว่าผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะจะดูมีความเต่งมีความอิ่ม จริงๆแล้วว่าจุดใต้ตาของเราเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเซนซิทีฟมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นจุดที่มีเส้นเลือดเนี่ยเยอะมาก ถ้าคุณหมอเนี่ยที่ไม่ชำนาญเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงมาก การฉีดของไขมันที่นี่นะคะ จะมีเทคนิคพิเศษนะคะ นั่นก็คือเป็น crystal line นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะออกแบบรูปหน้าของเราเนี่ยนะคะ ตามหลักของ Golden Proportion ทุกคนอาจจะเคยเห็นแบบว่าเฮ้ยเกาลงเกาหลีที่เขามีหน้าสมมาตรแบบเป็นรูปเพชรอะทุกคนประมาณนั้นนั่นเองเนาะ ซึ่งการฉีดไขมันเนี่ยถือว่าเป็นศัลยกรรมเล็กๆที่ปลอดภัย เพราะว่าเป็นการนำเซลล์ไขมันของตัวเองเนี่ยย้ายจากจุดหนึ่งเนี่ยมาสู่อีกจุดหนึ่งอ้าวแล้วอีกก็ฉีดฟิลเลอร์ก็เหมือนกันดิ โดยรวมแล้วเนี่ยปัญหาของแม่หนูเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของรูปหน้าด้วย ซึ่งการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ทั้งหมด หรือว่าถ้าตอบโจทย์ทั้งหมดเนี่ยคือก็คงแบบอะไรที่แบบแพงนับๆไปเนี่ยแม่หนูเนี่ยฉีดไขมันไปราวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ซีซีเนี่ยถ้าแม่หนูต้องฉีดฟิลเลอร์เนี่ยราคาเท่าไหร่ คูณไปเลยอ่ะ สามสิบสี่สิบ ก็คือครึ่งล้านนะทุกคน แต่คือฉีดไขมันเนี่ยมันแค่ครึ่งแสนน่ะซึ่งแบบคุ้มกว่าเห็นเห็น ซึ่งข้อดีนะแน่นอนฟิลเลอร์เนี่ยมันไม่ต้องพักฟื้นฉีดปุ๊บสวยปั๊บ การฉีดไขมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลาพักฟื้นนานกว่าการฉีดฟิลเลอร์แน่นอน แต่เป็นการพักฟื้นที่มันไม่ได้แบบว่ายาวนานหรือแบบเอ้ยมีปัญหาต่อการออกไปใช้ชีวิตประจำวัน มันพักฟื้นแค่ สาม วันแรกอะที่บวมๆก็คือ let's say ว่าทุกคนสามารถมาฉีดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ safe ก็ลาวันจันทร์อีกหนึ่งวัน แล้วก็คือไปทำงานได้เลย เรียกได้ว่าลางานแค่วันหนึ่งเนี่ยก็ไปทำงานได้เลย ตัวแม่หนูเองเนี่ยกังวลเรื่องของการขั้นตอนดูดไขมันละกัน เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยดูดไขมันมาก่อน ซึ่งจริงๆแล้วคลิปก่อนเนี่ยก็รีวิวให้ทุกคนฟังไปแล้วนะคะว่าไม่น่ากลัวเลย คุณหมอฟู่คือมือเบามาก ที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือคุณหมอเป็นคนที่มีหลักการแบบว่าจิตวิทยาการพูดการใช้น้ำเสียงทำให้เรารู้สึกแบบอุ่นใจของแม่หนูเนี่ยคุณหมอก็ดูดจากหลังขานั่นเองนะคะ ก็คือเป็นส่วนไขมันที่ดีที่สุด คุณหมอเนี่ยก็จะนำมาปั่นแยกนั่นเองนะคะ เพื่อคัดเลือกเนี่ยไขมันส่วนที่ดีที่สุดจะพูดให้เห็นภาพเลยนะคะ เหมือนคุณหมอเนี่ยนำเม็ดทรายทีละเม็ดเนี่ยมาจัดเรียงจัดเรียงจัดเรียงบนใบหน้าของเรานะคะ ค่อยๆปลูกถ่ายเพื่อให้ไขมันเนี่ยมันติดนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยสูงสุดนั่นเองค่ะ ซึ่งวันแรกเนี่ยที่แม่หนูกลับไปนะคะ ก็รู้สึกชิลมากคือไม่มีอะไรเลย วันที่สองนี่สิทุกคนคือบวมจะเห็นได้จากรูปเลยนะคะ ว่าเริ่มมีอาการของตาเนี่ยค่อนข้างที่แบบเกือบจะปิดแล้วนะคะ แล้วก็วันที่สามนะคะ คือบวมแบบไม่มีอะไรมากั้นวันที่สี่เนี่ยพอตื่นขึ้นมาเนี่ยนะคะ ตาเนี่ยลืมตาได้ปกตินะคะ แล้วก็ความบวมเนี่ยน้อยลงมากๆเลยนะ วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดเนี่ยก็คือค่อยๆยุบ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 ลงเรื่อยๆ รอยเขียวช้ำของแม่หนูเนี่ยหายไปเร็วมากเลยนะคะ ก็คือระยะเวลาเนี่ยแค่สิบวัน แล้วพอสองอาทิตย์เนี่ยนะคะ หน้าก็เริ่มแบบว่าเข้ารูปมากยิ่งขึ้น ซึ่งณวันนี้นะคะ ที่แม่หนูถ่ายคลิปรีวิวทุกคนฟังเนี่ยก็คือครบรอบสามอาทิตย์ ซึ่งหลังจากที่แม่หนูเนี่ยฉีดไปนะคะ ก็มีการถ่ายวิดีโอเนี่ยไปราวประมาณสามคลิปนั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ถามเข้ามากันเยอะมากจริงๆนะคะ ว่าเฮ้ยหน้าแม่หนูเนี่ยแบบยังบวมอยู่เลยแบบเป็นอะไรหรือเปล่านะคะหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยชอบหน้าเก่ามากกว่า มันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหน้าเนี่ยมันจะสวยที่สุดเนี่ยก็คือประมาณสองเดือนไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกคน เราจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ในวงการแบบศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือมันยังไม่เข้าที่คือมันไม่ได้ถึงขั้นว่าเปลี่ยนแบบจากหน้าแม่หนูแบบไปเป็นอีกคนนึงอ่ะคือมันไม่ใช่อย่างนั้นแม่หนูรู้สึกว่าจริงๆอ่ะหน้าแม่หนูตัวจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้าที่แล้วสำหรับแม่หนูเนี่ยคือพึงพอใจมากๆแล้วประมาณ แปดสิ สิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเวลามันออกกล้องเนี่ยมันอาจจะมีความวายมากขึ้น มันก็เลยดูบวมมากกว่า และที่สำคัญเนี่ยมันเสริมสร้างความมั่นใจให้กับแม่หนูมากๆ คือแบบไม่ต้องรีรอเลยอ่ะ คือมาทำเลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบ work มาก
สามอาทิตย์แล้วเป็นไงบ้าง
นะครับผมขออนุญาตนิดนึง
ค่ะ
พวกนี้เวลาเราประเมินเวลามาตรวจซ้ำผมก็จะดูว่าหนึ่งมันเป็นก้อนไหม
ค่ะ
ครับสองคือมีปัญหาอย่างอื่นใช่มีการติดชงติดเชื้อแผลพงแผลเป็นเป็นไงบ้างซึ่งรูแผลมันจะหายหมดแล้ว นะครับส่วนใหญ่จะไม่ได้ทิ้งรอยแผลเป็นอะไรไว้มันจะต่างกับฟิลเลอร์ครับฟิลเลอร์พอคลำเราจะรู้ว่าเราฉีดมาแล้วเราจะแข็งแข็งบางทีเราคลำเราไม่รู้หรอกว่ามันติดไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเราเทียบก่อนแล้วก็หลังจากหน้าผากที่เราเคยเป็นร่องๆตอนนี้ค่อนข้างนูนแล้วก็
ค่ะ
ละมุนไปโดยที่ไม่ได้แบบเป็นปลาทองใต้ตาที่เป็นร่องลึกตอนนี้ค่อนข้างเต็มแล้วก็เวลายิ้มก็ไม่ได้มีก้อนมีอะไรส่วนขมับเดิมเห็นไหมครับเว้าไปเยอะเลย
เมาไปเลย
ครับซึ่งตอนนี้ก็โอเคเต็มขึ้นที่ผมคุยกันไปตอนแรกว่ามันไม่ควรจะเต็มมากขมับโหถ้าเต็มหน้ามันจะดูหน้ากลมบอกหลังจากนี้ประมาณ จนถึงสามเดือนมันจะยุบอีกนิดหน่อยตัวเซลล์ที่มันไม่ติดใช่ไหมครับมันก็จะมีเม็ดเลือดขาวมาค่อยๆเก็บกินหลังจากสามถึงหกเดือนเป็นต้นไปก็จะไม่ค่อยเป็นสมมุติเราอ้วนขึ้นเซลล์มันก็อ้วนขึ้นก็ดูหน้าอิ่มขึ้นเป็นเป็นสัดส่วนกันไปเราผอมลงเราอดหลับอดนอนหรือเราป่วยเซลล์มันก็เหี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ตามสัดส่วน
คือถ้าเรากลับมากินมันก็จะฟูอืมมันเป็นเซลล์เราแล้ว
ถ้า ใช่หมายความว่าเซลล์ที่ฉีด ใช่มันเป็นเซลล์แล้วถ้ามันมีชีวิตอยู่มันติดอยู่มันก็อยู่กับเราไปตลอดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนอนตะแคงได้ยังคะคุณหมอได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ครับ ใช่เพราะว่าเราไม่ได้เติมแก้มเยอะ
ค่ะ
เราเติมแค่ขมับผมแนะนำว่าอย่าตะแคงแบบเต็มที่ตะแคงเพราะว่าถ้าเต็มที่
เอี้ยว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 นิดนึงอะไรอย่างนี้พอได้
ใช่ใช่เอียวเอียงนิดนึงได้
บางทีก็แบบเอาเอาแก้มเอามือมาลองไว้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับได้
ไม่ให้มันบี้เข้าไปอย่างเงี้ย
ได้ครับอย่าให้มันทับตรงขมับ
ค่ะ
มากเกินไปนะแค่นั้นเอง
ค่ะเรื่องลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆค่อยๆอะไรเงี้ย
ลดน้ำหนัก ค่อยๆครับอย่าอย่าลดแนะนำว่าอย่าลดฮวบฮาบอย่าอดอาหาร
ค่ะ
ให้ให้จากการออกกำลังกาย
ค่ะ
ออกกำลังกายก็อย่าเน้น burn เป็นหลักสมมติถ้าเน้น
ค่ะ
burn ไขมันมันจะลดเร็ว
ค่ะ
ก็จะให้เน้นเป็นโซนที่มันใช้แป้งร่วมด้วยกับไขมันร่วมด้วย
ค่ะ ถ้าเราอยากเติมครั้งที่สองเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำเป็นช่วงแบบหลังกี่เดือนคะ
ส่วนใหญ่ผมแนะนำประมาณหกเดือนครับ
ค่ะ ประมาณหกเดือน
ครับถ้าใจร้อนหน่อยก็สักห้าเดือนกว่าๆหกเดือนได้ใกล้ๆแล้วประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุที่ให้รอเพราะว่าหนึ่งเซลล์ที่มันตายมันก็จะมี เม็ดเลือดขาวมาเก็บกิน สามถึงหกเดือนจะเป็นช่วงที่ process การเก็บกินของเม็ดเลือดขาวมันสิ้นสุดตัวที่มันไม่รอดมันก็ตายหมดละ
ค่ะ
ตัวที่ที่อยู่ก็อยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะยุบบวมที่สุด
ค่ะ
พอเราเติมครั้งที่สองผมต้องประเมินเขาเรียกว่าปริมาณไขมันที่เหมาะสมของของบริเวณนั้นแต่ละคนผมไม่ได้เติมเท่ากันนะ
ค่ะ
เราก็ต้องมีการประเมินอ๋อบริเวณนี้สมมุติเติมไปครั้งแรกปุ๊บเอ้ยมันติดมากขึ้นแต่อยากจะย้ำเพราะฉะนั้นครั้งที่สองอาจจะเป็นการเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้มากเท่าครั้งแรก
ค่ะ
เน้นเก็บรายละเอียดบริเวณที่
เล็กๆน้อยๆตรงไหนที่มันขาดไปอยากให้มันมากขึ้นซึ่งครั้งที่สองมันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ได้บวมเท่าครั้งแรกใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้บวมแล้วก็ยุบเร็วกว่า
ไม่ชอบหน้าผากนะ
ส่วนใหญ่จะชอบหน้าผากกันแล้วก็เพราะว่าเวลาพอมันนูนปุ๊บมันจะดูเด็ก
ชอบหน้าผากมาก ดูเกาหลีดูมีมิติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า ใช่ใช่แล้วมันจะเข้ากับของเราเป็นคนเดิมมีสันจมูกอยู่แล้วมันก็จะเข้ากับสันจมูกเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างๆจะชัดเจนเลย
ค่ะ
เออแต่ถ้าดูข้างๆจะแบนเลยไม่มีมิติ
ค่ะ
ถ้าตอนเนี้ยไปถ่ายมันจะโค้งรับกับจมูกเป็นตัว S ซึ่งซึ่งเป็น
ค่ะ
ความสวยงามของหน้าผากที่เราต้องการ
ค่ะ
สเต็มเซลล์มันจะแทรกแทรกอยู่ตามเซลล์ไขมัน แล้วตำแหน่งที่เราเลือกเราเลือกไม่พุงก็ต้นขา
ค่ะ
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สเต็มเซลล์เยอะพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็เยอะมากที่สุดถ้าเทียบกับตำแหน่งอื่นๆ ทีนี้พอมันมีปริมาณเซลล์สเต็มเซลล์มากปุ๊บผลก็คือ คุณภาพผิวมันดีไปหมดเลย
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับการ follow up วันนี้นะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งคุณหมอก็บอกว่ารอ สาม เดือนนะคะ ก็จะเข้าที่ ซึ่งราคาตอนนี้นะคะ ทุกคนดีงามพระรามแปดเพราะว่าราคาเต็มเนี่ยบอกเลยนะคะว่าครึ่งแสนนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นนะคะ ทุกคนอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ บอกว่ามาจากช่องแม่หนูปากแดงนะคะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะ พี อาร์ พี หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะคะ ซึ่ง พี อาร์ พี เป็นอะไรที่ทำให้หน้าของเราเนี่ยมันดูใสมากยิ่งขึ้น มันคือเป็นอาหารของไขมันอะทุกคน คือมันควรจะอยู่คู่กันทำให้ไขมันของเราเนี่ยติดดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ Facebook Page แม่หนูปากแดง Instagram ธิดาทิพย์ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วคราวหน้าแม่หนูจะพาทุกคนไปทำอะไรอีก รีวิวอะไรอีกก็ติดตามได้ในตอนต่อไปเนอะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย